อร่อยกับผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม วันนี้เรามีเมนูคุกกี้ไอศครีมคริสต์มาสมาฝากค่ะ เริ่มจากใส่เนยขาวลงในอ่างผสม white chocolate compound ละลาย ตีด้วยความเร็วปานกลางนาน ห้า นาที เติมน้ำตาลไอซิ่ง แล้วตีต่อ สาม นาที ลดความเร็วต่ำ เติมไข่แดงทีละฟองจนครบ ตีต่อจนส่วนผสมพอเข้ากัน เติมแป้งขนมปังตรายานอวกาศ ใช้พายยางคนผสมจนเข้ากัน ใส่ลูกปัดน้ำตาลสีเขียว สีแดง และสีขาว คนผสมจนเข้ากันดี ใช้ที่ตักไอศครีม ตักส่วนผสมคุกกี้วางลงบนถาดอบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะกับเมนูคุกกี้ไอศครีมคริสต์มาส แค่มีผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม ติดครัวก็อร่อยได้แล้วเลยค่ะ